เครื่องคำนวณการซื้อขายหรือ Trading Calculator ที่จะช่วยให้คุณบริหารจัดการความเสี่ยงได้อย่างมืออาชีพ เครื่องมือเหล่านี้ใช้ยังไงไปดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกเข้าไปที่ HFM Application กดที่เมนูมุมซ้ายล่าง กดเข้าไปที่เครื่องมือการซื้อขายและกดอีกครั้งที่เครื่องคำนวณการซื้อขาย จะมีเครื่องคำนวณการซื้อขายหลากหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องคำนวณเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง เครื่องคำนวณหลายเป้าหมาย เครื่องคำนวณจุด Pivot เครื่องคำนวณขนาด Position และเครื่องคำนวณมูลค่า Pip กดเข้าไปที่เครื่องคำนวณจุด Pivot เมื่อกดเข้าไปจะมีการให้ใส่ราคาสูง ราคาต่ำ ราคาปิด ราคาเปิดปัจจุบัน หลังจากนั้นเราสามารถกดปุ่มคำนวณ เมื่อคำนวณออกมาแล้วเราก็จะได้แนวรับ แนวต้าน และจุด Pivot ออกมาทันที เครื่องคำนวณขนาด Position ลูกค้าสามารถคำนวณขนาดของ Position ได้โดยการเลือกสกุลเงินในบัญชีของท่าน Leverage ของบัญชี ประเภทการเทรดที่เราทำการซื้อขาย เช่น Forex หรือ Cryptocurrency เลือกคู่สกุลเงินที่เราต้องการคำนวณ หากต้องการคำนวณ Margin ให้เราระบุจำนวน Lot Size ลูกค้าจะสามารถรู้ได้ว่าต้องใช้ Margin เท่าไหร่ หรือหากเราต้องการคำนวณ Volume หรือปริมาณ ให้เราระบุจำนวน Margin ลูกค้าก็จะทราบถึงจำนวน Volume ในการเทรดได้ เครื่องคำนวณมูลค่า Pip ค้นหามูลค่าต่อ Pip ในสกุลเงินในบัญชีของคุณ โดยป้อนสกุลเงินในบัญชี ประเภทการเทรดที่เราทำการซื้อขาย คู่สกุลเงินที่เราต้องการซื้อขาย และระบุปริมาณ Lot Size ที่เราจะใช้ กดปุ่มคำนวณ ลูกค้าก็จะได้ราคาของผลลัพธ์ Pip ออกมาค่ะ ด้วยเครื่องมือเหล่านี้คุณก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการเทรดได้ดียิ่งขึ้น